สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะ วันนี้นะคะโฟกัสกับพี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะ จะมาเล่นเกม Fall GUY นี่นะคะทุกคนเกมที่เรานะคะ จะมาเล่นกันในวันนี้นะคะทุกคน
เกมนี้เป็นลักษณะยังไงครับพี่เวมอธิบายให้
ใช่ครับผม
เหมือนแบบว่าเป็นเกมที่แบบว่าให้เราเอาตัวรอดใช่ไหมคะพี่
ฟังหน่อยครับ
ใช่เกมนี้มันจะเป็นแนวแบบว่าเกม
ฟิล์ม ใช่ค่ะ
Battle Royale นะครับผมก็คืออ่าในเกมนี้ใช่ไหมวิธีเราเล่นเนี่ยมันจะมีแบบว่ามินิเกมอ่ามินิเกมให้เราเราเล่นแต่แต่ละด่านนะครับผมแล้วเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่มินิเกม ให้เราเล่นแบบหลาย ๆ ด่านใช่ไหมคะพี่เบม
ใช่แล้วเราก็ต้องแบบว่าเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายครับเราถึงจะเป็นแชมป์ในเกมนี้นะ
ใช่ค่ะ
ก็มันแบบมันจะคล้ายๆแบบพวกเกมยิงปืนทั่วไปอย่างเช่นแบบ Free Fire พับ จี ไม่ก็อ่า Apex อะไรประมาณนี้นะนั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผมมันจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะไม่ได้ยิงไง
นั่นแหละค่ะทุกคน อ่า
มันจะเป็นการแบบว่าผ่านเข้ารอบแต่ละด่านนะครับผมว่าเราเนี่ยจะ
อ้าว ใช่ค่ะ
อ่า
ชนะหรือเปล่านะครับผม
อ่า
แข่งกันเข้าเส้นชัยนั่นเองไง
ใช่อย่างเช่นอ่าเกมหนึ่งมีประมาณหกสิบกว่าคนใช่ไหมหกสิบคนนะ
ใช่ค่ะ สมมติว่าเข้าเส้นชัยใช่ไหมคะพี่เบม
ใช่แล้วเราก็ต้องแบบว่าเข้าเส้นชัย
ถ้าเกิดเราเข้าแบบว่าเป็นคนสุดท้ายอย่างเงี้ย คือเราก็จะแบบว่า
ตกรอบ
ไม่สามารถเล่นต่อได้เลยนะคะ
โอ้โห
ใช
ทุกคน
โหด่นะโหดอยู่
นี่นะคะ วันนี้นะคะโฟกัสนะคะ แต่งตัวมาธีมเป็นพ่อมดนะคะทุกคนเดี๋ยวโฟกัสจะบินเลยค่ะเกมนี้
โอ้โหเลยจะบินแน่จริงหรือเปล่านะ
อันนี้พี่บีมซานตาคลอ
ส่วนผมนะครับแต่งตัวเป็นซานตาคลอสนะครับเพราะว่าใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับผม
ส
เฮ้ย
อีกประมาณหกเดือน
โห
อีกประมาณหกเดือนใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว
ใส่เผื่อไปเลยยาวๆนะพี่พิม
ใส่เผื่อใส่เผื่อนะครับผมก็บอกไว้ก่อนว่าเกมนี้คือไม่ได้เล่นมานานแล้วผมอะนะโอเคแต่ว่ากัด
โอ้เป็นเกมที่มีสีสันเยอะมากเลยนะ
กัด อ่าใช่อันนี้เกมนี้กัดก็เพิ่งเล่นนะเดี๋ยวเรามา
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าใช่
ดูกันนะครับว่าสองคนเราเนี่ยจะมีใครแบบว่าเป็นตัวแทน Family แก๊งได้แชมป์ไหมนะครับผมเออไป
โอ้ มา
ซึ่งผมเล่นมายังไม่เคยได้เลย
พร้อมนะคะพี่เบมกดเลยนะคะพี่เบม
ไปพอนะ
ไป
อันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะโผล่มาเป็นด่านอะไรอะพี่พิม
ใช่ค่ะคือเขาคือเขาจะสุ่มด่านให้เราค่ะพ่อ
ใช่ครับผมเขาจะสุ่มด่านให้เรา อ่า
อ่าแต่ว่าตอนนี้เราก็จะรอให้ครบผู้เล่นครบครบหกสิบคนใช่ไหมพี่พิม
หกสิบคนอุ้ยตอนนี้เข้าสี่สิบห้าแล้วพี่เบมทำไมเข้าเร็วจังไง
ใช่
อ่ามา
คืออันนี้นะคะ แต่ละด่านนะคะ จะดูแบบว่ายากมากๆเลยนะคะพ่อ
เหรอ
ใช่ ใช่ไหมพี่เบมโห
แต่คนเล่นบ่อยๆอาจจะง่ายขึ้นก็ได้นะ
ทุกคนมันก็อยากกำลังใจอ่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้โฟกัสด้วยนะคะทุกคน
โอ้
โอ้
โหดมันฮะ
โอ้ยด่านนี้ยากไหมเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนพร้อมประจำที่ไป
โอ้การอยู่ต้อง
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
รู้สึกตอนนี้เราเห็นตัวละครที่เป็นเอ่อ
อืม
Baby Shark เยอะมาก
ปลาฉลามปลาฉลาม
โอ้โห
ทุกคนโฟกัสของเขาเล่นชัยนะค่ะพี่บีพี่บีไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
โดดเออเออมันพาเราไปข้างหน้าเลยโฟกัส
ใช่ค่ะพ่อ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเราต้องใช้เหลี่ยมจากตรงนี้ครับทุกคน
ไปไป
กลางกลางโฟกัสเน้นเน้นเลนกลางไว้เลนกลางไว้
เอ้ยเปิดเปิด
ไปเลย
อุ้ยคืออะไรเนี่ย
ขวาขวาขวาเอาซ้าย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 โอเค
การขอจับหน่อยการขอจับหน่อย
ขวาขวา
โอ้ไปแล้วโอ้โหนี่แน่ด่านลูกชิ้นเลื่อนเคลื่อนที่
ไป
<laughs> มีลูกกวาดด้วยเนี่ย
อุ้ย timing ดี timing ดีเอ้ย
เอ้ยเร็วเร็วเร็วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดินเดิน
อ้า
ไม่ให้ไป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 
ไป
ไป
ไม่พ่อไม่ทันน่ะ
เฮ้ยทำไมมันไปไม่ได้ล่ะ
มันลื่นมันลื่น
พ่อ
โอ้
ทุกคน
ตอนนี้โฟกัสหัวร้อนนะพี่บีม ดูลักษณะแล้วตรงนี้โอ้โหร้อนเนี่ยหน้าแสบไปนะนะ
ใช่ครับเกม เห็นเกมแบบว่าภาพน่ารักอย่างนี้นี่คือมันเล่นยากมากทุกคน
โอ้ยพี่เอาไปได้ไหม
รอพิมก่อน
ออกได้ไหมออกได้ไหม
ไม่รอพิมก่อนสิ
โอ้ทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราพี่บีมก่อนพี่บีมจะผ่านได้นะกว่าจะผ่านได้ไม่ไม่ง่ายเลยนะเพื่อนๆเป็นเกมน่ารักแต่ว่าโอ้โหด่านนี้แบบผ่านไม่น่ารักเลยนะยากมาก
เออ ใช่
โอ้โห
ใช่
แต่ก็ท้าทายเพื่อนเป็นเกมที่ท้าทายเกมหนึ่งเลยนะ
โฟกัส
พ่อยากนะ
จะรอดไหมเนี่ยดูด่านดิ
โหเมื่อกี้พี่ฟิล์มถ้าเกิดพี่ฟิล์มไม่ทำโฟกัสสงสัยโฟกัสเข้าเส้นชัยไปแล้วอ่ะพ่อ
โอ้
เผื่อไปแกล้งโฟกัสนะทุกคนเมื่อกี้
อันนี้ด่านทรมานมากเลย
โทษโทษโทษแต่รอบหน้าไม่แกล้งแล้ว
โอ้ โอเคโอเค
รอบหน้าเราต้องช่วยกัน
โอเคโอเค
เออแต่รอบเมื่อกี้แค่หยอกเล่น
ด่านนี้เรามาดูกันว่าพี่ฟิล์มจะโดนฉีกออกไปเป็นชิ้นๆหรือไม่ฮะ
โอ
อื้ ม
มีทั้งขวานมีทั้งมีดเลยนะพี่โฟกัสนะ
พี่ฟิล์มอยู่ไหนเนี่ย
คิดมากอะ
อันนี้พี่ฟิล์มอยู่นี่มา
อ๋อ
เอาแต่สตาร์คอยแล้ว
ไป มีสตรอเบอรี่ด้วยนะพ่อเออเอามองอัดก็มา
โอ้โหตอนนี้โดนโดนโดนมีดกินโอ้โห
เฮ้ย
รอดได้อะโอ้
เฮ้ย timing ดี
เฮ้ย
โหวีอันนี้อือหือเอง
เอ้ยถึงวันนี้โฟกัสจะไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โห
แชมป์แต่พี่ฟิล์มก็เอาแชมป์มาให้โฟกัสได้
มีคนเบียดผม
อันนี้เป็นตัวแทนของ Family Gang นะว่าจะสามารถ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปข้างหน้าได้สุด
เฮ้ย
เอ้ย
ๆมาเข้ารอบได้หรือไม่เออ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 
เฮ้
เออ
ย
ฉันจะฉีกนายเป็นชิ้นๆเลย
ไอ้ไม่นะ
ซันตาคลอส
เฮ้ยเหมือนมีอะไรมา
ไอโดเซ่อืม
อ้า
ตอนนี้เขาจะใช้สามสิบคนนะทุกคนไม่รู้ว่าพี่ฟิล์มจะทันไหม
เฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดผมอย่าเบียดผมโอ้โห
เอ อ ดูสิ ฉันจะนวดนายให้เป็นแป้งแบนแต่เลย
กระโดดพี่ฟิล์มกระโดด
เงาโอ้ยโอ้ยดีดีดียังไม่ตกนะ
อุ้ย
พี่ฟิล์มขึ้นแล้ว
ตอนนี้อีกอีกประมาณยี่สิบคนนะคะ
เฮ้ย
มันยากตรงที่ว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ง่ายๆนะเพราะว่าต้องเดินหน้าอย่างเดียวเลยอะ เดินเดินเดินอ้าวพี่ฟิล์มผ่านแล้ว โอ้
นี่ไง สุดยอดเลย
โอ้
โอ
เออ้
ย
พี่ฟิล์มเข้ารอบอีกแล้วทุกคน
ใช่
เฮ้อ
ได้อยู่ได้อยู่
สามสิบคนเหรอที่ผ่านนะ
โอ้พี่ฟิล์มเข้ายังไงโฟกัสยังไม่รู้เลยนะทุกคน
มีไหนสักที่ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไงเพื่อนจะชอบไหมครับเกมนี้ ลองหาเล่นกันนะ
อืม ใช่ค่ะทุกคน
เชื่อว่าหลายๆคนเพื่อนๆก็เคยเล่นแล้วล่ะนะ
ใช่ต้องชอบแน่นอนค่ะทุกคน แต่ว่าจะหัวร้อนนิดนึงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ
โอ้ไม่นิดหนึ่งเลยไม่นิดหนึ่งเลย
ไฟนะคะ ลูกหัวโฟกัสเต็มเลยนะทุกคนหัวร้อนค่ะ
อุ้ยด่าอะไรอ่ะ
อุ้ย
ไอ้โฟกัสดูตัวละครนั่นดิ
คือตัวอะไรอ่ะ
นั่งเอเลี่ยนเหรอ
เออนั่นดิ
ฟิล์ม
มาแล้วครับ เริ่มแล้วครับตอนนี้
ด่านมาไกลแล้ว
ออกแนวแบบเป็นด่านอวกาศนิดๆนะ
ใช่ค่ะทุกคนพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มจะลอยแล้วนะเอ้ยเหมือนไม่ใช่อวกาศนะคะพ่อเหมือนพวกตรงนี้เป็นตึกเลยอะเป็นน้ำหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าเกมนี้นะคะโฟกัสบอกเลยนะว่าสีสวยมากๆเลยใช่ไหมคะพ่อ
ไปแล้ว ครับ
สีสวยมากๆโหอันนี้คืออันนี้คือจะเลื่อนไปเองนะคะ
โอ้เราเราเราก็จะ เหมือนเราเราต้องรอให้เรือพาเราไปเหรอ
ใช่ค่ะโอ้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 
มองไม่เห็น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 
เร็วเกินก็ตกน้ำช้าเกินก็ตกน้ำนะวิม โอ้แต่ละคอร์สนี่คือเบียดกันสุดๆนะตรงกลางนั่นน่ะ
อย่าเบียดซะนะคอน
โอ้มีทั้งจอยเกมมีทั้งน็อตมีทั้งอะไรโยนมา
ดันเพื่อนดันเพื่อน
เฮ้ยข้างหน้า
มีคนยิงอะไรมา
โอ้โห
โอ้โห
ด้วย
โหดโหด
โอ้ยจอยมาจอยมา
โหฟาดหัวเต็มๆเลยว่ะ
โอ้ยพวกนายเบียดฉันทำไมเนี่ย
พี่บีมพี่บีม
โอ้ย ต่อยไม่ขึ้น
โอ้ย
ให้ผมขึ้นให้ผมขึ้นดิ
โอ้มีคนเบียดพี่ฟิล์มด้วยนะน่ะ เฮ้ย
ต่อยไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้พี่ฟิล์มเลยไปด้านข้างเลยโอ้มีทางขึ้นง่ายๆพี่ฟิล์ม
เฮ้ยผมเศร้า
ว้าย
ไม่ได
เอ้ยตกแล้วตกเลยทุกคน
้ อ้าวเหรอ
ใช่ผมแพ้แล้ว
โอ
โอ
โอ้
้
้
ย
ย
ยพ่อดูเพื่อนดิโคตรเก่งเลยอ่ะ
น่ะ
โอเคค่ะทุกคนต่อไปเกมที่สามนะคะเดี๋ยวเกมนี้นะคะโฟกัสว่าโฟกัสต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะทุกคน
กันต้องมากันต้องมาไป
อ่ะโฟกัสต้องแบบฉายแสงให้ได้นะเนี่ย
ขอ ขอกำลังใจจากพ่อหน่อยค่ะพ่อ ไปพร้อมไป
อ่ะ
โอ้โหแต่งตัวพ่อมดแบบว่า
หวังว่าตานี้โฟกัสจะฉายแสงอย่างได้อย่างแบบว่าสมศักดิ์ศรีนะพี่บีม
ให้พ่อทุกคนคะเงียบก่อนนะคะเผื่อโฟกัสจะเข้าเส้นชัยได้อะ
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวเขาดูนะให้พ่อเงียบแบบโฟกัสดิอ้าฮ่าฮ่านี่นะ
เออ
โฟกัสจะใช้สมาธิ
อ่
ขอใช้สมาธิ
ใน
า
หน่อยขอใช้สมาธิหน่อย
การเล่นเกมนี้
สำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆก็สำหรับ ใน Steam ขายอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมบีม
เออ
ประมาณประมาณร้อยหนึ่งมั้งแต่ว่าที่เราซื้อสี่ร้อยเพราะมี ดี แอล ซี ชุดด้วย
อ๋
ใช่ค่ะ
ซื้อชุดมาด้วยก็เลยสี่ร้อย
อ โอเค รอดรอดรอดเป็นเสียงรอดรอดรอดออก
อ่ะ
ไม่ใช่พ่อ
มาแล้ว
เฮ้ยด่านอะไร
เอาแล้วโอ
อุ้ย
อ่ะเฮ้ยด่านนี้ง่าย
้
ด่านนี้ง่ายทุกคนอันนี้โปรแกรมบอกเลยนะคะด่านนี้ง่ายมากๆโอ้จงผ่านจงผ่าน
โอ้ยมาแล้ว
โอ้ย
จะได้ไหมเนี่ยทุกคน
อันนี้เราเคยเล่นแล้วใช่ไหมพี่พิม
ใช่เคยเล่นแล้วเราซ้อมกันมา ทำตามที่ซ้อมกันมาเลย
มาเลย
โอ้ยอยู่หลังสุดท้ายเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวคนหลังไม่เกี่ยว
ได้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 โอ้สับปะรดก็มาทุกคน
เราต้องไปตามกระแสเราต้องไปตามกระแส
อะบอกอัสก็มี
ดูที่แม่มดของเราจะสามารถ
พ่อวัดพ่อมดพ่อมด
พ่อมดใช่ไหม จะสามารถถึงเส้นชัยโอ้ยตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ด้านหน้ากว่าเขานะวากัส
เฮ้ยโฟกัส
อยู่กลางก่อนเหรอลูกบอล ลบโอ้ยหลบไม่ได้โฟกัสนี่โฟกัสไม่หลบเลยนะคอหักก็ไม่เป็นไรนะ
เออ
เออเออเออ
โอ้ย
เอ้ย
โอ้
คอหักคอหัก
เอ้ย
ย แบนแต่แต่ละชัน
เออทุกคนไปแล้ว
ตอนนี้ฟิล์มถึงไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างอุ้ย
ซันตาคลอสซันตาคลอสนะอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนี่
โอ้ย
โอ้ยซันตาคลอสตกไปแล้ว
ไม่นะ
โดดอ้า
ไม่ไม่โอ้คิดตรงนี้ได้คิดตรงนี้ได้
ไม่ต้องโดดปล่อยเดินไปเออ
โอ้ยทุกคนไม่ทันแน่เลยอ่ะ
ได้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 ใจเย็นนิ่ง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 
มันก็คอย ฉายแสงบ้างนะเฮ้ย้
โอ
อืม
ตอนนี้โฟกัสเป็นกังวลนะโฟกัสเป็นกังวลนะ
นี่ไปถึงเส้นชัยแล้วเหรอ
ถึงแล้วอุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจใจเย็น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 
เกมนี้วัดกันด้วยความนิ่งนะ
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
ใครนิ่งสุดก็ เป็นฝ่ายที่สามารถทำผลงานออกมาได้ดี นี่อนุบอลที่ดีดขึ้นไปเลย
อีกนิด
ไปให้
ดีดขึ้น
เดียว
เขาตีเขาตีเขาตี
ไปเลยเอ๊
อย่างลุ้นครับผมเฮ้ยอย่างลุ้นครับผมคืออะไรครับเนี่ย
สุพรรณสุพรรณสุพรรณมาแล้ว
ว้าวมันกันผ่านแล้วพี่ไม่มีมันกันผ่านแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจะบอกว่าแบบสุดยอดครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เหลืออีกสามคนสุดท้ายจะกัดเข้าเป็นคนที่สามสี่สิบ
โห
เย้
พอดีสุดยอดไปเลยไปโฟกัสเกมสอง
เราผ่านมาได้ทั้งหมด สี่สิบสองคนนะทั้งหมด
ไป
ว้าวกันผ่านแล้วเย
เออต้องนิ่งนะต้อง
้
ต้องนิ่งต้องใจเย็น
ใจเย็นด้วย อย่าลน
เกมนี้ต้องไปกันที่ใจเย็นครับผม
หุย ด่านไหนเนี่ย
โอ้โหด่านนี้แก้ว
อ่าสกายไลน์นี่ยากนะเมื่อกี้เรา
พี่ฟิล์ม ด่านนี้เราซ้อมมาแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ผมผม
เมื่อกี้เราแอบซ้อมมาปรากฏว่าค่อนข้างไปได้ยากเชียว
ไปได้ยากครับผมขยับกล้องหน่อยเพิ่มความหวังขึ้น
เนี่ยว่าด่านเนี้ยด่านนี้ใช่ไหม โฟกัสกับพี่ฟิล์มมาตายแล้วเริ่มใหม่ก็มีแต่ด่านเนี้ยแหละ
อ่าฮะ
อะไรเนี่ย
ด่านเขาอาจจะแบบเอาด่านง่ายๆมาให้เราเล่นก็ได้โอ้โห
โอ้โห
นี่บอกได้เลยนะไม่ได้ง่ายเลยครับด่านนี้
ด่านนี้เล่นมาแล้วยาก แต่ยังไม่ชินสักที
วัดกันที่ความใจเย็นความนิ่งนะว่าการ์ด
มาพร้อมละทุกคน หนึ่งไป
ไปแล้ว baby baby baby
เอ้ย แย่แล้วทุกคนผมตก
ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมใจเย็นลมลมลม
โบ เดินตรงหน้าเลยกดเดินเดินหน้าอย่างเดียวเลยเออเดินหน้าเลยเออเดินหน้าอย่างเดียวเลยเดินหน้าอย่างเดียวเลย
โอเคผมมาแล้ว ไอ้
ไปแล้ว
โอโดโอโด
อุ้ยเกือบไป
ยิงครับยิง
โอโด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 
เออ โอ้ดาวโหดมากเลยไม่ให้เราหยุดยั้งเลยอ่ะโอ้ย
เออ เฮ้ยพี่ฟิล์มช่วยโฟกัสด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอนอย่าลนอย่าลน
พี่ฟิล์มเราโฟกัสก่อน
อย่าลนอย่าลนไป
อืม
ยาวไป ตอนนี้พี่พีน่าจะถึงด่านกลางๆแล้วนะ ซ้ายขวาดีโฟกัสนั่นแหละโอ้ขวาเอาละ ซ้ายนั่นแหละโอ้ นี่อย่าหลงนะโฟกัสทางอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเปิดเพื่อน
โอ้ เราเราเขาเปิดเราเขาเปิด
เอาเพื่อนเปิดเพื่อน
เออเปิดเลยเออเออ
เพื่อนเปิด เพื่อน
โอ้มาโฟกัส เฮ้ย
โอ้ยเพื่อนทุกคนโฟกัสไม่ทันแน่เลยอ่ะ
ใจเย็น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 ครับใจเย็น อาจจะพูดน้อยนะเพราะว่า
อีกนิดเดียว
สมาธิต้องมานะครับ
อีกนิดเดียว
ด่านนี้แหละยากนิดนึง
เข้าไปดีกว่า เฮ้ย
พี่ไม่เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปโฟกัสโดดไปโดดไปโดดตรงไปเออ
ใจเย็นใจเย็นโฟกัสตรงนี้ต้องใจเย็น
ใจเย็นโดด
สวย
โดดนิ่งนิ่งนิ่งเฮ้ยใจนิ่งนิ่ง
โรด เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่าใจเย็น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 
ค่อยๆค่อยๆเดินจากกระโดดนะ
ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเลี้ยวซ้ายเนียนๆ
ออกมาเลย ต่อไปเหมือนจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะด่านแบบคัดเลือกแล้ว
โอ้ย
อืม ยังยังแบบต้องเข้าไปคัดอีกทีหนึ่งเราต้องห้ามพลาดเพราะว่าด่านต่อไปอาจจะยากก็ได้นะ
งั้น เพื่อนๆจะสังเกตนะเกมนี้โฟกัสเอ่อหล่นน้อยก็ประสบความสำเร็จนะผลงานออกมาได้ดีเอ
ดีดีดี
อ
เดี๋ยวต้องใจเย็นนะครับผม
เป็นการฝึกจิตใจ
เมื่อกี้โฟกัสแบบว่าหัวใจเต้นรัวไม่ตื่นเต้นมากทุกคน
อุ้ย skin นินจาโคตรเท่
ขอแบบว่าด่านแบบว่าง่ายๆเถอะ เอ้ยพอโฟกัสมาแล้วโฟกัสเริ่มมาแล้วถ้าเกิดโฟกัสมีสตินะคะโฟกัสก็จะ
อืมด่านอะไร
นี่
เริ่มมาแล้ว
เนี่ยไม่เคยเล่นด่านนี้ทุกคน
โอ้โห
ทุกคนคะ หมีโคล่ากับตัวอะไรไม่ชนกันเนี่ย
อาจจะผ่านก็ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนซ้อมโฟกัสไม่ผ่านนะแต่ตอนเล่นจริงผ่านนะพี่เวม
ใช่ครับ
อ่าถ้าเราใจเย็นนิ่งพออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม
เออต้องเล่นใจเย็นดูโอ้โห โอ้โหแต่ข้างบนยาวจัด
ทุกคน
โอ้ยาวมากเลยนะ
ตอนนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเอ้ย
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ตอนนี้
โดนตีแน่เลย
เธอมาทำให้ฉัน
เอาขึ้นได้ตรงๆเลยเหรอ
ขึ้นไม่ได้อะขึ้นยังไงอะโอ้ขึ้นไปยังไงเนี่ยทุกคน
ถามพี่พิมพ์นี่
พี่พิมพ์ขึ้นไปยังไงอะเนี่ย
ขึ้นอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันแบบ
อ่ะ
เอ้าตุ๊กตาย
เฮ้ยอ๋อเอาพี่ก็ตาย
โอ
โอ้โห
้
ออกทุกคนออกพี่พิมพ์ออก
ก็คือว่า มันจะมันจะมีน้ำแบบค่อยๆขึ้นมาไงเออแล้วใครใครโดนน้ำก็จะออกเกมไปเลยไงด่านสุดท้าย
ใช่ โอ้ทุกค
ถ้าเมื่อกี้เราโดนทุกคนโอ้
น
คือ
โห
นอกจากจะนิ่งแล้วนะเพื่อนๆต้องเคยเล่นด้วยนะ
ใช
ใช่
ถึงจะ
่
หาวิธีรอดได้เลยเพื่อน
ใช่ค่ะทุกคนอีกเกมไหมคะพ่ออ่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชุดนิดนึงนะคะทุกคนมาทุกคนว่าก็ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะไปอะโอเคทุกคนนี่นะคะทุกคนโฟกัสกับกลายเป็นอันนี้แล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนชุดกันอยู่นะพี่พิมเปลี่ยนเป็นชุดอะไรครับหน้า
ครับกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ครับผม
เอ้
เอ้
ยไอพ่อดูโฟกัสแต่งตัวดิ
ย มังกร
เปลี่ยนชุดแบบอาจจะเป็นแบบว่า
อุ้ย
ชุดอาจจะช่วยเพิ่มแบบความ ไม่รู้ว่าไม่รู้เหมือนกัน
สดใส มาเอ้ยพ่อมังกรต้องบินได้ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดใครมาเบียดโฟกัสโฟกัสจะพ่นไฟใส่เลย
เออ ของพี่ก็จะเป็นแนวแบบบัลเล่ไงจะเดินแบบ
เออ
ยูนิคอร์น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 
แต่งอะไรก็ไม่รู้
เหรอ
ใช่อันใช่ไหมใช่ยูนิคอร์นป่ะหรือว่าโคนไอติม
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นมันแต่งมั่วเนี่ยแต่งมั่ว
เฮ้ยอาด่านนี้อีกแล้ว
เอาเราต้องผ่านเข้ารอบด่านนี้นะเพราะว่าด่านนี้เราผ่านมาแล้ว
อ่าเสียชื่อไม่ได้นะเพราะว่า
เฮ้ยแต่ด่านแต่ด่านนี้ง่ายอยู่มั้งพี่บิม
อืม
มาก็มา ไปจ้า ไปจ้าอย่าเบียดกันจ้า ว้าวคนคน
โอ้ตอนนี้แบบว่าหัวขวิดกันเลยนะ
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นทุกคน
โอ้ออกซ้ายนี่ไม่มีใครมาเลยพี่โฟกัส มาถึงด่าน ลูกบอลยักษ์ไหลลงมา มาแล้วลูก
โอ้
โอ้ยกระเด้งผ่านหัวโฟกัสไปได้เฉยเลย
โอ้
เออขอบใจขอบใจ
ย โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ง่ายแล้วพ่อตรงนี้ไม่ง่ายแล้วโอ้โห
โอ้ตกลงมายังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยตรงนี้ก็ได้
โอ้ย โอ้ยโดนฟาด
เออตรงไปไม่ต้องกระโดดนะ โอเคสมาธิมานะโฟกัส
อุ้ย
โอ้มาค่อนข้างเร็วนะโฟกัส
จึ๊บจึ๊บ
โอ้เจออะไรเนี่ยแตงโม
จึ๊บ
แตงโมแตงโมแตงโม
อะไรเนี่ยองุ่น
ยา
ตรงไปเนียนๆเลยเย้
มาไหม มาไหมเย้ โอเคมาแล้วพี่บีม
เมื่อกี้ได้
โอ้ยมีผ่านแล้ว
คนที่สามสิบสี่นะมั้ยใช่ใช่ไง
โอ้เย่เย่เย่โฟกัสมาทุกคนตายโฟกัสมา
โอ้ย
มาครับมา
สวย
ฟอร์มมาฟอร์ม
ใช่
อันไหนพี่ฟิล์มเนี่ยฮะ
มา
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
มาทุกคน
เรามาลุ้นกันนะว่าจะได้ด่านไหน
ขอด่านง่ายๆขอด่านง่าย
อุ้ยได้อะไรอะ
เฮ้ย
เออ
เหมือนเรียบๆนะจะง่ายจริงป่ะเนี่ย
ดูเหมือนเรียบๆเหมือนจะง่าย
เหมือนจะง่ายเหมือนจะง่าย
อันนี้ถ้าเกิดเราตกแล้วเราก็เกิดใหม่ใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ๆใช่ใช่ใช่
มา โอ้
โอ้ โฟกัสเคยได้ยังยัง
มีทางเข้าอยู่สองทางโฟกัสให้เราเลือกเราเข้าทางไหนก็ได้เหมือนกันหมด
ยัง โอเค
เราจะได้ไหม
โอเค
พี่ฟิล์มเคยเล่นไหมคะ
เนี่ย เคยครับเคยเฮ้ย
ยากปะหรือว่า
ได้อยู่ได้อยู่
วิ่งอย่างเดียวเลยโฟกัสอันนี้คือ
มันจะเอ็นอันนี้มันจะเอ็น
อ๋อเราเราพยายามอยู่ center นะ
โอ
เอ้
ย
ย
เป็นไงต่อ
ไปเลยไปเลยโอ้โห เอ๊บมา โฟกัสมา อ๋อความเอียงนี่ก็อยู่ที่น้ำหนักด้วยนะ
เฮ้ย ใช่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
สีชมพูเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงไปตรงไปตรงไป
ตุ๊ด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 แล้วก็
เอียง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 
เฮ้ยแย่แล้ว
สีฟ้าสีฟ้า แล้วก็สี
สีเหลือง
เหลืองอ้า
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออมังกรตก
ค่อนข้างจะควบคุม้ยากนะครับเพราะว่า
โอ
เดินหน้าอย่างเดียวด้วยอ่ะ
ไอ้ยา
ยา
แล้วก็ไอ้ยาแล้วก็
ไอ้ยา
ไอ้อ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ช่วยอย่าโดด
พี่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 ไปไหนแล้วอะ
อยู่ข้างหลัง
ไม่ช่วยอย่าโดดนะครับไม่ช่วยอย่าโดดนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป
เอ้ยโอ้โห แย่ทุกคนผมคิดว่าจีจีแล้วเกมเนี้ย
โอ้โฟกัส โฟกัสมาไกลแล้วนะ
โอ้ no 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 เฮ้ย
ใจเย็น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 ไม่เป็นไรไม่ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน ใจเย็นถอยหลังได้เดินเดินกลับหลังได้ ไปปุ๊บปึ๋ง
แล้วก็แล้วก็กระโดดกระโดดนิดนึงกระโดดนิดนึง
โอ้โห ทำอะไรของผมเนี่ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ต้องเดินเดินเดินเอาเดินเอาอย่าโดดอย่าโดดเดินเอาโดดนั่นแหละ เดินเอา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 เค เดิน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 เค
จะไม่ถึงแน่
โอ้โห นี่เดียวเองอ่ะโฟกัสอ่ะแต่ของฟิล์มอยู่ไกลมากเลยทุกคนโอ้
เอาตกรอบคู่อันเนี้ย
ตกรอบคู่แล้วครับจังหวะนี้
เออ
ลาก่อนอ่า
เออ
อ่ะเอาไง
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้เล่น Fall Guys นะคะทุกคนก็
ครับ
ยากนะคะทุกคน
ใช่วันนี้เรายังไม่ได้แชมป์เลยนะแต่ไม่รู้เพื่อนๆนะครับชอบเราเล่นเกมนี้หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะถ้า
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เกิดอยากให้เราทำคลิปอ่า อี พีสอง
เล่นเกมอะไรอีกนะคะ
เออถ้าอยากให้เรามาเล่นเกมนี้ซ้ำอีกครั้งก็ต้องไลค์กันมาเยอะ
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับว่าอยากให้เราเล่นอีกนะ
เรา
ใช
ครับ
ใช่
หรือ่อยากให้เราเล่นเกมแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเออ
ใช่ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะโฟกัสกับพี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
โอเค สวัสดีครับ
ย มังกรกับยูนิคอร์นขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
อ่ะคราวหน้าพี่ฟิล์มจะมาแนะนำเกมอะไรให้พวกเราเล่นอีกนะก็
ย ใช่ค่ะ
รอติดตามชมนะครับ
ใช่ค่ะบ๊ายบา
เราวันนี้บ๊ายบาย
ย